นิทานเรื่อง คืนสยองนะ บ้านท่ามืด การครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะ หมู่บ้านเล็กๆ กลางป่าลึก ที่ผู้คนต่างเล่าขานกันว่ามีพลังงานลึกลับที่ไม่อาจอธิบายได้ หมู่บ้านแห่งนี้ชื่อว่า บ้านท่ามืด แม้ว่าชาวบ้านจะอาศัยอยู่ที่นี่มาหลายชั่วอายุคน แต่ก็ไม่มีใครกล้าเดินออกจากบ้านยามค่ำคืน เพราะในความมืดของป่านั้นมีบางสิ่งที่น่าหวาดกลัวคอยซุ่มซ่อนอยู่ เรื่องเล่าที่เก่าแก่ที่สุดของหมู่บ้านนี้คือ เรื่องของนางผีป่า ตามตำนานกล่าวว่านางเป็นหญิงสาวที่ถูกคนในหมู่บ้านทรยศและปล่อยให้ตายในป่า วิญญาณของนางจึงกลับมาเพื่อล้างแค้นและนำพาผู้คนเข้าสู่ห้วงแห่งความมืดมิด มีคนเล่าว่าเมื่อดวงจันทร์เต็มดวง แสงจันทร์จะสะท้อนที่ยอดไม้และส่องสว่างไปยังทางเดินหนึ่ง ซึ่งทางเดินนั้นจะนำไปสู่ที่ซ่อนของนางผีป่า วันหนึ่ง เด็กหนุ่มชื่อว่าแก้ว ตัดสินใจท้าทายความเชื่อโบราณ เขาเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องผีสาง และต้องการพิสูจน์ว่ามันเป็นเพียงเรื่องหลอกเด็กเท่านั้น เขาออกจากบ้านในคืนที่ดวงจันทร์เต็มดวง พร้อมกับคบเพลิงและดาบเล็กๆ ที่พ่อให้ติดตัวไว้เพื่อป้องกันตัว แก้วเดินเข้าไปในป่าลึก ทางเดินที่คดเคี้ยวเริ่มมีแสงจันทร์สะท้อนและส่องสว่างเป็นทางเดินลึกลับ ใจของแก้วเริ่มหวั่นไหว แต่เขาก็ยังคงเดินต่อไป ทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาจากรอบด้าน มันเป็นเสียงของหญิงสาวที่เรียกชื่อของเขาแก้ว แก้ว แก้วหยุดเดินและหันมองรอบๆ แต่ไม่พบใคร เขารู้สึกถึงลมเย็นที่พัดผ่านและเห็นเงาร่างของหญิงสาวยืนอยู่ไกลๆ ท่ามกลางต้นไม้ใหญ่ เงาร่างนั้นค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้ แก้วเห็นว่าเป็นหญิงสาวในชุดขาว ผมยาวปกคลุมหน้า ดวงตาของเธอส่องประกายสีแดงราวกับไฟ แก้วรู้สึกถึงความกลัวที่แล่นขึ้นสู่หัวใจ เขาพยายามหันหลังกลับและวิ่งหนี แต่ทางเดินกลับดูเหมือนจะไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าเขาจะวิ่งไปทางไหน ก็ยังคงพบกับเงาของหญิงสาวที่ค่อยๆ ตามเขามาอย่างไม่ลดละ เสียงหัวเราะเบาๆ ดังขึ้นรอบตัวแก้ว เสียงนั้นฟังดูเยือกเย็นและน่ากลัว แก้วตัดสินใจหยุดและเผชิญหน้ากับสิ่งที่ตามเขามา เขาชูคบเพลิงขึ้นสูงและตะโกนถามว่า เจ้าต้องการอะไรจากข้า ทันใดนั้น เงาร่างหญิงสาวก็หยุดนิ่งและมองแก้วด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความแค้น เจ้าทรยศข้า เจ้าทำให้ข้าต้องทนทุกข์ในความมืดมิดนี้ หญิงสาวพูดด้วยเสียงแหบแห้ง แก้วรู้สึกถึงความเศร้าและความทุกข์ที่แฝงอยู่ในคำพูดของเธอ เขาจึงถามว่าข้าจะช่วยเจ้าได้อย่างไร หญิงสาวเงียบไปชั่วครู่ ก่อนจะบอกว่าเจ้าต้องนำแสงสว่างมาสู่ที่ซ่อนของข้า นั่นคือหนทางเดียวที่ข้าจะเป็นอิสระ แก้วตัดสินใจทำตามคำขอของหญิงสาว เขาเดินไปตามทางเดินที่หญิงสาวชี้นำ จนกระทั่งถึงที่ซ่อนลึกลับกลางป่าลึก ที่นั่นมีต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งก้านหนาทึบจนแสงจันทร์ไม่สามารถส่องถึง แก้วจุดคบเพลิง และนำมันเข้าไปใกล้ต้นไม้ ทันใดนั้น ต้นไม้ก็เริ่มสั่นและแสงสว่างจากคบเพลิงก็กระจายไปทั่วบริเวณ เงาของหญิงสาวค่อยๆ เลือนหายไปพร้อมกับเสียงกระซิบขอบคุณ เมื่อทุกอย่างสงบลง แก้วรู้สึกถึงความโล่งใจและความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขากลับไปที่หมู่บ้านและเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ทุกคนต่างขอบคุณแก้วที่ทำให้หมู่บ้านกลับมาสงบสุขอีกครั้ง และจากคืนนั้นเป็นต้นมา ไม่มีใครได้ยินเสียงกระซิบหรือลางร้ายจากป่าอีกเลย